ตำปางตายครับ ไม่เผ็ดไม่ขายไม่อยากตายอย่าสั่งเผ็ดๆนะฮะ ขายอยู่ที่ริมฟุตบาท อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ครับ สวัสดีจ้าน้องแม็ก
สวัสดีค่ะ
ขายอันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
อันนี้ยำปูม้าใส่หอยแครงค่ะ
นี่ปูม้าหอยแครงคล้ายๆเกาเหลาใช่ไหมแต่ไม่ได้ใส่เส้นเนาะ
ใช่
คล้ายๆยำนะฮะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาว่าจะแซ่บแค่ไหนตำปังตาย ขายตรงจุดนี้วัน
วันจันทร์ถึงวันพฤหัส
จันทร์ถึงพฤหัส4 วันนะครับ
ใช่
แล้วก็ศุกร์เสาร์ไปขายที่
ถนนคนเดิน
ถนนคนเดินประจวบ ได้หยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียว
ใช่
ได้หยุดซักผ้าวันเดียววันอาทิตย์ <laughs> แม่ค้าหัวเราะนะครับ แหมมีที่ลงประจำนะแสดงว่าขยันนะร้านนี้ นี่ครับปูม้า ปูม้าปูม้า นี่ไข่หมึกน่ากินเนาะ ไข่หมึก
ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ อันนี้เป็น อ๋ออันนี้จะหมดแล้วอะ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่นะครับ
หอยเชอรี่ออกดีค่ะที่นี่
พอมีอยู่เนาะ
ใช่
แล้วก็หมูยอนะ ไข่แดง ปูม้ากุ้งสดกุ้งสุก ปลาหมึก ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำเนาะ เขาถึงจะรู้ว่าเอ้ยอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าคนที่ถ้าเป็นคนนอกเนี่ยคนนอกพื้นที่ประจวบเนี่ยเขาจะเข้ามาเดินเฉพาะในตลาด นะครับนอกจากจะเดินมาแล้วเจอจริงๆนะครับถึงจะมาเจอร้านตำปังตายตรงนี้นะอยู่ด้านนอกริมฟุตบาทอยู่ตรงติด เนี่ยไฟแดงนะติดไฟแดงตรงนี้เลย สี่แยกนะฮะ เมืองประจวบ นี่หอยแครง โอ้ หอมใหญ่มาก โอ้ หอมอะไรใหญ่ๆปานนั้น เขาเรียกหอมแขกใช่ไหม
ใช่ค่ะของแขก
หอมแขกแต่มาจากประเทศจีน
ใช่ไม่ใช่ของแขก
<laughs> หอมจีนหอมจีน อ๋อนี่เป็นยำ อ๋อใส่มะม่วงด้วย ข้าวโพดด้วยนี่ข้าวโพดเต่งตึงดีร้านนี้ ข้าวโพดไม่เหี่ยวนะครับ นี่ มีฟู้ดแพนด้าด้วยนะที่นี่นะฟู้ดแพนด้าติ้ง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 มานะ ก็ลูกค้าจะมาเรื่อยๆทั้งทางแอปแล้วก็ทางหน้าร้านนะครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ ร้อย ร้อย110 บาทจ้ะ
110 บาท
เป็น ค่ะเป็นยำปูม้าใส่หอยแครง
โอ้โห เห็นแล้วน้ำลายไหลจริงๆยั่วน้ำลายโอ้โห ไม่ผิดหวังแน่ร้านนี้ใครมากินนะครับ
ยำเหลาทะเล
ไม่รู้ว่าเขาไปเรียนสูตรมาจากไหนนะตำน่ากินน่ากิน จบการเรียนดุสิตธานีมานะฮะการทำอาหารนะฮะ <laughs> จบหลักสูตรตำส้มตำแห่งประเทศไทยนะ เวลารถติดไฟแดงคนก็มองมาไม่อายหรอครับไม่เขินเหรอ
ไม่เคย
ไม่เขินนะเราก้มหน้าอย่างเดียวเนาะ
เราทำมาหากินแล้วเราจะเขินทำไม
เวลาติด เอ๊ไม่มีความเขินอายเลยนะฮะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นไฟแดงไงแล้วคนก็มองมา <laughs> ผมสังเกตดูนะเวลารถติดไฟแดง แต่ไม่ถึง10 นาทีนะรถที่นี่
ใช่
มันปล่อยเร็ว สวัสดีครับสั่งได้เลยจ้า
หนีบยำขนมจีนของพี่ไม่ใส่ปลาร้า เท่าไหร่คะ60 บาทค่ะ
โอ้ น้องแม็กนะครับ ฝีมือมากเลย
โอเค
ตอนนี้ใช้มะนาวสดสีเขียวนะครับ นี่หอยนิวซีแลนด์
ลูกค้าบอกว่ายำเหลาทะเลเอาสุกหมดเลยนะคะไม่เอาดิบ
มีปลาหมึก เหลาเล
ได้ค่ะได้
โอ้โหอันนี้ก็เหลานี่เนี่ยหลายอย่างเลย
ใช่ ใช่ใช่
ฟู้ดแพนด้าก็เอามารัวๆเลยนะครับ
มาพี่เขาก็ไม่เอาไง เอาแต่ว่าของที่มันสุก ส่งอเลย
สองออเดอร์สองออเดอร์ ส่งไกลไหมครับฟู้ดแพนด้าส่งที่ไหน
แถวดอนหาง
ดอนเหียงดอนเหียง อุ้ยสีสันสุดยอดร้านนี้
ที่มีออน58กับ60อ๋อมีสองออนใช่ โอเคค่ะ
ก็ออเดอร์มารัวๆครับ นี่ปลาร้านี่ร้านนี้หอมนะ เป็นปลาร้าต้มสุกไม่มีต่อนนะครับ แต่ละอย่างนี้เขาใช้ถุงเบอร์ใหญ่หมดเลยเนาะ
อ่าใช่ออเดอร์นี้แล้วเดี๋ยวพี่เขารออีกออเดอร์นึง เอาไอ้นี่สิเอาใบสั่งใส่ถุงไว้ดิเดี๋ยวพี่เขาจำไม่ได้
ขนมจีนนะ โอ้ขนมจีนก็ขายดี เป็นเมนูตำป่านะครับ
แล้วมีแบงค์20ไหมอ่ะ
ใส่คิวเอาพี่
ไม่มี เขาไม่ขอเลยก็ขออันนี้ก็ได้ ได้ขับเลยนะ
นี่มันยำขนมจีนด้วยนะ มีอยู่ขนมจีน10 บาท
ใส่ปลาร้า
โอ้มีผู้ช่วยมาแล้ว มีผู้ช่วยมีมือขยันมาช่วยเสริมทัพแล้วครับ
พี่เอายำข้าวโพดไข่แดงเค็ม
ยำข้าวโพดไข่แดงปลาร้าไหมคะ
ครับเดี๋ยวมาเอาครับพี่
ใส่ปลาร้าไหม
ครับ
อันนี้ตำอะไร
ได้ไม่ได้
ยำขนมจีนครับ
ยำข้าวปุ้นยำขนมจีน อ๋อบีบใส่เลย
แม่ค้าชิมหน่อยครับแม่ค้า
เดี๋ยวมาเอานะครับ
ต้องให้แม่ค้าชิมด้วยเหรอ
ได้แล้วไปได้ไหม เอาขนมจีนก่อนเลยนะคะ
เวลาขายจะต้องแบบมันจะมีช่วงเวลาขายอยู่แค่ ไม่นานเท่าไหร่นะครับประมาณ3ชั่วโมง4ชั่วโมงช่วงเย็นนี่แหละนะยังไงก็ มีเวลาก็ออกมาอุดหนุนกันนะครับสำหรับคนที่อยู่พื้นที่ประจวบนะครับตำปางตาย ไม่อยากตายก็อย่าสั่งเผ็ดๆนะฮะสั่งพอดีพอดีนะครับชื่อร้านเขานะฮะ เป็น คอนเซปต์ ทางร้านเขานะฮะ ปลาร้าปลาร้านัว
อันนี้59นะคะ59ก็มี
สองครกเลยสองครกเลยประชันกันนะครับ
อ๋อใช่ใช่
หน้าตาสวยไหมดูซิอ๋อใส่เหมือนกันนะ รสชาติเหมือนกันนะครับ ใส่ขนมจีน บางทีคนมารุมก็ต้องช่วยกันนะครับ
แม่59พอแล้วใช่ไหม
แต่ครกเขาใหญ่มากนะร้านนี้
ตำซั่วอ่ะหิว อันนี้เอาให้ ตัวนี้ใช่ไหม ตำกุ้งสด ปลาร้านะคะ
แค่ขนมจีน แค่ขนมจีน
รับได้สั่งได้เลยนะคะ
เสียบร้านอ่ะ
ไม่มีวันเนี้ย
ใส่นี้อย่างเดียวใช่ไหม
มีไหลบัวป่ะครับ
มีค่ะ
เอาตำไหลบัว หมูยอ ไม่ปลาร้าไม่เผ็ดมาก เดี๋ยวมาเอานะครับ
ตำไหลบัวหมูยอไม่ปลาร้าไม่เผ็ด
เดี๋ยวผมเดินมาเอานะ
ได้จ้ะได้
เขาบอกน้ำไม่มีน้ำเลย
ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ เพจดังร้านเด็ดสตรีทฟู้ดนะครับชื่นชมคลิปก็ กรุณากดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ เพจดังร้านเด็ดสตรีทฟู้ดเป็นช่องใหม่ของ ทางผมนะครับ ก็เข้ามากดติดตามนะฮะ จะได้ชมคลิปใหม่ๆ พาชม เรื่องราวของอาหารการกินนะครับ ยั่วๆนะครับ สวัสดีครับ